ฟุตบอลประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกีฬาสามพระจอมครั้งที่ หก อย่างเป็นทางการครับ ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ท่านประธานขึ้นสู่ประรำพิธีครับ และ เรียนเชิญนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายณัฐนินทร์ยิ่งสิริ
ค่ะเดี๋ยวจะมีการ
ขอทานอภัยครับ
ค่ะพอดีจะมีการมีวงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียนสตรีนนท์นะคะ มีทั้งบรรเลงเพลงมหาฤกษ์และก็มีขบวนพาเหรดสำหรับเป็นการเปิดพิธีการอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม ก็
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญชมได้เลยครับ
ค่ะ
อืม อืมไม่ใช่
ครับขอเสียงตบมือต้อนรับขบวนพาเหรดของเราหน่อยนะครับ ครับอันนี้เป็นขบวนพาเหรดนะครับผมของของส่วนกลางนะครับผม แล้วก็จะเห็นถ้วยพระราชทานนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ มาสคอตปีนี้นะครับเป็นอะไรครับพี่ เป็นยีราฟนะครับผม
ยีราฟนะคะ
ขอ accent ภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ
Giraffe
อ่าครับผมเป็นยีราฟนะครับ
Giraffe ยีราฟนะคะ
ถือ
น่ารักมากถือคบเพลิง
คบเพลิงอ่าครับใส่ชุดสีแดง ครับผม ชุดน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนั้นมหาวิทยาลัยอะไรครับพี่
อะไรนะอะไรนะ
มหา มหาวิทยาลัยอะไรนะครับ Bangmod นะครับผมพลวงพวงกระทามาสวยมาก
ใช่เอาขอเสียงให้กับของ
ขอเสียง
มหาลัยตัวเองหน่อยแล้ว อ่า
อ่า สวยมากเลยนะครับดรัมเมเยอร์นะครับ
ชุดสวยมากนะคะแล้วก็ควงพร้อมกันด้วย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเกล้า Thonburi
พระจอมเกล้า Thonburi ครับผม ครับดรัมเมเยอร์ทุกคนนะครับผมคัดสรรมาอย่างดีครับพี่เกียนครับ
อืม หน้าตาหุ่นนะคะสวยมากแล้วก็ ควงได้เก่งมาก
ครับ สำหรับ วงโยธวาทิตนะครับผมเรา เชิญมาจากโรงเรียนสตรีนนท์นะครับผม ครับมาบรรเลงเพลงให้เรานะครับ เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมเลยนะครับดรัมเมเยอร์
ใช่ค่ะสวยงามเลยนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยป้ายของมหาวิทยาลัยนะครับ
คนสวยให้อภัยได้ใช่ไหมคะ
ครับ คนสวยทำอะไรก็ไม่ผิด
คนสวยทำอะไรก็ไม่ผิด ทำหล่นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
<laughs> คนสวยทำอะไรไม่ผิดนะครับผม
เป็นเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะทำหล่นเล็กน้อยเพื่อจะได้ก้มเก็บแบบสวยๆอ่ะ อ่า
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เตรียมมาใช่ไหมครับเออ
อ่า อ่าใช่ค่ะเขาตั้งใจจะทำให้หล่นนะ
อ่า
จะได้มีเสียงสีสันนิดนึง
ครับ แล้วก็ตามมาด้วยขบวนธงนะครับผม ครับแล้วก็ตามมาด้วยขบวนธงชาตินะครับแล้วก็ ธงของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า Thonburi นะครับจะเห็นเป็นสีเหลืองกับสีแสดนะครับผมเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยนะครับ ครับต่อไป เป็นทีมอะไรครับทีมสันทนาการนั่นเอง ดูจากการแต่งตัวนะครับ ไม่น้อยหน้าเลย ครับ
โอ้
เออ โอ้ สังเกตคนหลังนะครับจะแรงมาก
ที่มีที่มีหูหูเหมือนมิกกี้เมาส์อะ โบหรือหูสีชมพู
นะสแตนนี่ request มานี่ จัดให้จัดให้
ใส่เสื้อเอวลอยด้วย
เป็นแฟชั่นครับมหาลัยนี้เขา high fashion ครับ
อ่า
จะเห็นห้อยลูกโป่งลูกหัวใจกันนะครับผมทีมสันทนาการนะครับก็เข้าคอนเซปต์อะไรนะครับ คอนเซปต์ของงานนี้อะไรนะครับ
Colors of Love ค่ะ Colorful of Love นะคะ
อ๋อขออีกทีนะครับขอ accent ด้วย accent ด้วย
Colorful of Love
แหม
ไม่อายเลยใช่ไหมที่พูดออกไป ไม่อายเลยใช่ไหม
คนสวยทำอะไรก็ไม่ไม่ผิดครับผม
เหรอคะ
ครับ
อย่างนี้พูดผิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ครับพูดผิดก็ถือว่าเป็นมุกไป
พูดผิดทั้งงานก็ไม่เป็นไร
ครับ และขบวนพาเหรดที่กำลังจะเข้ามานะครับผมสู่สนามนะครับเป็นขบวนพาเหรดของสถาบันเทคโนโลยี
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร Ladkrabang ค่ะกำลังเดินมาแล้ว
ครับ ขอเสียง Ladkrabang หน่อย ครับผมถือได้ว่าเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหมครับพี่กรีนครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของสนามที่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดส่วนกลางก็กำลังเข้าสู่ตำแหน่งนะครับ นำขบวนมาด้วยดรัมเมเยอร์สุดแสนจะสง่าเลยนะครับพี่
สวยเลยค่ะ
สวยมากนะครับ
ใส่ชุดในเครื่องแบบ สวยเลย อ่าหมุนแล้วหมุนแล้ว
หมุนแล้วนะครับ ขอเสียงให้ดรัมเมเยอร์หน่อยครับ Ladkrabang บอกคนเดียวเอาอยู่
อืม
<laughs> ครับผมก็จะตามมาด้วยหมู่ธงนะครับธงชาตินะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยธงของสถาบันนะครับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร Ladkrabang ครับ
นี่ขนาดว่าเรายืนอยู่ไกลๆนะคะแต่ว่ารัศมีของเธอเนี่ยสวยมาก
อ่า
มัน
เฉิดฉายมาก
กระแทกตามากเลยค่ะ ไปทาง นี่
อืม
ตะเบะได้สวยงามมากค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือให้ดรัมเมเยอร์หน่อยสิ อ่า
สวยมากครับ ครับก็สีประจำมหาสีประจำสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร Ladkrabang นะครับก็จะเป็นสีแสดกับสีขาวนะครับผม ครับทุกสีทุกสามพระจอมเนี่ย จะมีสีแสดหมดเลยนะครับแล้วก็มีสีอื่นเนี่ยไปคู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยนี่ครับ เกี้ยวอัญเชิญตาสถาบันครับ สังเกตนะครับผมเมื่อกี้ก็ลูกโป่งรูปหัวใจ อันนี้ก็ลูกโป่งรูปหัวใจอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เออ
ดรัมเมเยอร์ลีดสันดรัมเมเยอร์ทีมสันสวยมาก สวยที่สุด
เกาหลีเหรอคะ
อ่า แดจังกึมแดจังกึม แดจังกึม
อ่าลุกอ่าอ่าอ่าเราทำความเคารพแบบแบบคนเกาหลีนะคะ
เกาหลี fever ครับพี่กรีนครับเกาหลี fever
อ่า อ่าสุดยอดเลย
ไม่ยอมกันจริงๆนะครับทีมสันแต่ละทีม นี่เรามีเครื่องบินมาเปิดงานด้วยนะครับ
บินมาหลายรอบแล้วนะคะ น่ารักมากคนถือธง
คนถือธงเธอมั่นใจมาก
เธอเหรอคะน่าจะเป็นฮีหรือเปล่าคะ
อ๋อ นะครับผม
ไม่ใช่ชี อันนั้นคือคนหรือเปล่าสีชมพู
อ่าครับ
ทำความเคารพคณะกรรมการนะคะ
อ่าทำความเคารพท่านประธานนะครับ
โอ้โห
ย่อได้เยอะมากครับผม
จัดเต็มค่ะจัดเต็มมาเลย
ย่อสวยมาก ดูอ c เซสซอรี่แต่ละคนนี่แบบว่า นะ
เห็นอันนี้เนี่ยสีแสบตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขยับสายตาไปทางซ้ายอีกนิดนึง เราจะเห็นดรัมเมเยอร์ในชุดเลื่อม
อ๋อ อ่า
เป็นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
ครับขอเสียงพระนครเหนือหน่อย อ่าครับผมเป็นขบวนพาเหรดของเจ้าภาพนั่นเองครับนำมาด้วยดรัมเมเยอร์นะครับผม สีแวววาวมาก
มองเผินๆนึกว่าไก่อ๋อไม่ใช่นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับผม
คือเธอมีพูดหงข้างหลังนะคะเป็นแบบว่าสะบัดสะบัดหน่อยแล้วก็อยู่ในชุดชุดเรื่อมนะคะ
ใช่
เจอแสงแดดนิดนึงนี่
อ่า
โอ้โห
เสริมให้เธอสวยแล้วก็สง่าขึ้นนะครับตามมาด้วยป้ายของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ธงนะครับผม
อืม
ครับสำหรับสีประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ มีสีแสดแล้วก็สีดำนะครับเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยนะครับผม ครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ เอ่อ วงดนตรีพื้นบ้าน
อ่าวงดนตรีพื้นบ้านใช่ค่ะ
<laughs> วงดนตรีพื้นบ้านนะครับ ครับแล้วก็ทีมสันทนาการนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผม มาในสีแดงสด
แดงทั้งตัวเลยค่ะ
แดงทั้งตัวเลยนะครับ ถือธงเยอรมัน เอ่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแต่ก่อนเนี่ยมีชื่อว่าเอ่อสถาบันเทคนิคไทยเยอรมันนะครับผมก็ เป็น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมันนะครับในการ สร้างสรรค์สถาบันนี้ขึ้นมานะครับต่อมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระราชทานนามให้ว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ครับก็ เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับผมของการเดินขบวนพาเหรดนะครับ ตอนนี้นะครับบางมดนะครับผมก็ได้เข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเหลืออีกสองมหาลัยนะครับ ทักทายเพื่อนฝูงนะครับผม
ใช่ <laughs> ค่ะระหว่างที่รอทั้งรอพระนครเหนือเข้าที่นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับรายชื่อกรรมการนะคะในการตัดสินขบวนพาเหรดนะคะ
ครับ
คณะกรรมการที่ตัดสินขบวนพาเหรดนะคะก็มีทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะคะท่านแรกนะคะคือ นายกิตธเนศเกศสิริกุลพงศ์ค่ะ ค่ะท่านที่สองนะคะนายเรืองยศชัยเรืองศรีค่ะ อ่าตบมือตบมือท่านที่สามนะคะนายฤทธิวุฒิหัวเมืองวิเชียรค่ะ
อ่าตบมือครับ
ทั้งสามท่านนะคะจะเป็นคณะกรรมการที่ตัด